สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัตถุมงคลพระเครื่องเรื่องใกล้ตัว โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ คลิปนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ด้านวัตถุมงคลร่วมกันครับ คลิปนี้นะนำเสนอวัตถุมงคลพระเครื่องเมืองแกลงเป็นคลิปที่ สี่สิบเก้า ขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อพลอย วัดพังราด จากภาพที่ท่านเห็นครับเป็นด้านหน้าและด้านหลังของวัตถุมงคลครับ คราวนี้มาดูรายละเอียดของวัตถุมงคลกัน ด้านหน้าเหรียญนะครับเป็นรูปครึ่งองค์หลวงพ่อพลอยหันตรงนะครับ โดยใต้รูปเหมือนนะฮะระบุว่าหลวงพ่อพลอย ถัดมามาดูด้านหลังครับ จุดเด่นจุดหลักเลยก็คือยันห้า แล้วก็มีข้อความนะครับตรงยันห้าระบุว่าที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาวัดพังราดอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เหรียญนี้ออกในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่มาของข้อมูลครับ หนึ่งร้อย วัตถุมงคลพระเครื่องเมืองแกลง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดวัตถุมงคลของจริงกันครับ ครับผมได้นำวัตถุมงคลตัวจริงมาให้ท่านได้ชมด้วยนะครับ นี่คือลักษณะเหรียญนะครับที่นำเสนออยู่เนี่ยนะครับ ดูด้านข้างของเหรียญนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญครับ จุดเด่นก็คือลักษณะของยันห้านะครับ ใหญ่ทีเดียวนะครับ ครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อพลอย วัดพังราด อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ ออกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ